<laughs> หล่อแล้วว้าว น้ำไม่อาบตัดขนนะครับแล้วแข้งสิงข้างนี้ก็ไม่เท่ากันมันนอนตัดส่วนข้างนี้ทำอะไรนะ ว้าวรอรอรอ ปล่อยเลยปล่อยปล่อยข้างนี้บ้างข้างนี้บ้างรีวิวข้างนี้บ้าง ปล่อยปล่อยปล่อย ว้าวนีมากก้นสวยเลย น้ำไม่อาบแต่งขนนะคะ <laughs> ว้าว ตัดแค่ก้นก็พอกับอะไรนะ Grinch hair ใช่ไหมใช่ใช่ กับแข้งสิงนิดหน่อยกับปิกาจูนิดหน่อย หล่อเลย
เราไปดูกระบวนการการตัดขนพี่ดรูปในครึ่งหลังกันนะครับ จะใช้ Speed Video อย่างรวดเร็วพร้อมกับ Reverse Video ด้วยนะครับ ก็คือการเล่นแบบย้อนกลับนั่นเอง พี่ดรูปแกนอนตัดแข้งสิงเลยทีเดียวนะครับ มีคนฝ่ายให้กำลังใจด้วยโอ้ย ไม่อยากหล่อ เกิดมาหล่อไม่ต้องแต่งขนก็หล่อแล้วจะแต่งทำไม ที่ต้องแต่งก็คือ ขนก้นมันยาว แล้วก็ไม่ได้รูปทรงนะคะ ก็แต่งแต่ว่าไม่สั้นเตียน เพราะว่าพี่จุ๊บอาจจะถ้าโกนขนแล้วอาจจะทำให้เกิดอาการช็อตแล้วก็ขนชั้นในไม่เกิดก็ได้ อันนี้คือตัดแต่ง เท้านะคะ ที่ขนมันชี้ๆฟูๆนะคะ ให้มันสวยงาม สวยงาม พี่จุ๊บไม่ต้องตัดเล็บนะคะ เพราะว่าพี่จุ๊บเขาเดินบ่อยเล็บสั้นอยู่แล้ว แล้วก็มาดูกระบวนการตัดแบบ ลูกค้าหน้าบึ้งมากนะคะ แม่ค้าก็นั่งตัด ไม่ได้มาตรฐานเลยนะคะ สวยแบบบ้านๆหล่อแบบบ้านๆนะคะ แบบโฮมเมด หางก็ไม่ค่อยเล็มนะคะ ก็คือไม่อยากให้มันเป็นผู้ๆก็คืออยากให้มีความเป็นหางบางแก้วเหมือนเดิม ประมาณนี้แหละ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ